ก็ มื้อนี้เนาะมาเว้าแทนพ่อเขาตะแบกเนาะค่ะพ่อไสวเขาตะแบก เมื่อเช้านี้ว่าสิเข้าไปหาคุณพ่อนะคะก็เลยโทรไปหาเนาะ
เออ อืม
วันนี้เราคุณพ่อเราเป็นไข้หวัดใหญ่ไหมคะท่านผู้ชม
เออ
เราบ่สำบายเนาะ
อืม เสียงก็แหบ ๆเสียงแหบ
อืม
ๆ น่าจะเป็นไข้หนักอยู่
ไข้หวัดใหญ่เนาะมันก็หนักเนาะ
เออ เป็นหนักอยู่ แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่าคุณพ่อก็กลัวแอดมินจะติดไข้ด้วยแล้วก็ยังยังไม่ได้ดีขึ้นมากนะค่ะ
เออ
ดีขึ้นแบบนิดหน่อย คุณพ่อก็เลยให้ ตัวเลขเนาะโค้งสุดท้ายเพราะว่าหลายท่านก็ยังรออยู่
เออ
เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาก็ได้แค่ล่าง
ใช่
เหลือบนนะคะเหลือสูตรบน
ไข้ อืม คุณพ่อก็เลยบอกว่าให้แอดมินเนี่ยทำหน้าที่เอาเลขมาพูดแทน
ค่ะเดี๋ยว
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ให้เพิ่นหายไข้ก่อนนะคะเดี๋ยวเขาไปหาคุณพ่อเนาะ
อา
ก็ลุ้นกันว่าแนวทางคุณพ่อให้มันเข้าทั้ง สองขาเนาะ
เออ
วันนี้นะคะ
เพราะงวดก่อนรอบนั้นที่เราไปตามมันได้มาแต่เลขล่าง
ค่ะฮะ ได้แต่ล่างเนาะ
เออ
ได้ตัวเน้นมาแล้วแต่ว่าบนพันได้
ครับ อืม
ก็ คุณพ่อก็บังเอิญไม่สบายเนาะ
ใช่ ตอนแรกแอดมินว่าโทรไปนะครับผมเนาะโทรไปหาคุณพ่อตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เป็น
แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยไม่รับสาย
ค่ะ
ก็เลยโทรไปอีกทีเมื่อเช้า
เมื่อวาน
ปรากฏว่าคุณพ่อไม่สบายเนาะ
เมื่อวานแกน่าจะไปหาหมอ
สงสัยนะครับ
ค่ะ วันนี้เพิ่นก็
อืม
ดีขึ้นจักน้อยนึงนะกับบ่ได้ดีขึ้นบ่ทันได้หาย
อืม อืม งวดก่อนของคุณพ่อเข้า
ก็
ห้าศูนย์
เข้าห้าศูนย์ สูตรนี้บ่ทันได้หลุดอยู่เนาะ
ใช่ มันเป็นสูตรมาใหม่นะนี่
อัน ตั้งแต่ทายมาหลุดแค่เทื่อเดียวสองเทื่อแค่นั้น
หลุดรอบเดียว
สูตรแม่นนะคะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด
ค่ะ
ตั้งแต่ปี หกเจ็ด ก็ยังไม่หลุด ก็เดิน เดินดีตลอด ถูกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
บางทีก็ถูกบน บางทีก็ถูกล่างอย่างงี้
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยถูกสองขาเท่าไร
ค่ะ ผู้ใดโชคได้ลาภนำเพิ่นก็มีหลายอยู่เดะ
เออ บางคนเขาจับไต๋ได้นะ
ค่ะ
คุณพ่อบอกล่าง บางทีเพื่อนก็ไปซื้อบนกันไว้
มันค่ะ
บางทีเพื่อนก็ไปบนด้วยเออ
เพิ่นเอาแต่ตัวเน้น ผู้ลางคนนะคะแต่ว่าลางเทื่อก็ออกตัวรองอยู่แต่ว่าก็น้อยน้อยครั้ง
เออ ใช
ที่มันจะออกตัวรองแต่ก็บ่แน่หรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางเนาะ
่ ครับผม ครับ
มันก็
มีเข้ามีหลุด
มีเข้ามีหลุดอาจจะเข้าตัวรองก็ได้ก็
อืม
ก็ดูดูไว้ก็ได้เผื่อท่านผู้ชมชอบตัวรองนะคะ
ใช่ เนาะ
เพิ่นก็ส่งแนวทางมาให้เนาะเนาะ
เออ
ก็สูตรบน
อืม ก็เดินดีอยู่ คนที่ว่า
เดินดี
คนที่ว่า เอฟ ซี คนที่ตามเพื่อนน่ะ ก็จะรู้อยู่ว่าเลขเพื่อนน่ะแม่นอยู่เนาะ
ค่ะ
เลขคุณพ่อแม่นอยู่นะครับ
บ่หลายเด้ งวดก่อนหลายกว่านี้เนาะ
งวด งวดนี้มีน้อยตัวใช่ไหม?
อันนี้ล่างมีหกตัวนะคะ
เออ
อันนี้แนวทางสูตรบนเนาะมีมีห้าตัวแค่นั้นเอง
ครับ
เพิ่นเน้นมาให้แค่สองหางหนึ่ง
อืม
บ่หลายนะคะแนวทางมื้อนี้ สอบถามเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี้เพิ่นก็ได้
ครับ
ให้แอดมินนี่เอาตัวเลขมาบอกแทนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่สำบายเพิ่นเป็นไข้หวัดใหญ่
ใช่
นะคะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเตรียมปากกาจดเนาะ
ครับ แอดมินไปเดี๋ยวจะติดแอดมินอีก ยากอีก
แล้วก็คุณพ่อไม่มีแรงนะพี่นิวไม่มีแรง
อืม
แบบให้สัมภาษณ์
เออใช่
ให้เราพักผ่อนนะคะ
อืม
ก็เอาเลยเนาะได้มาแล้วสูตรบนนะคะ
อืมเอาเลย ครับ
มีแค่ห้าตัว
มีห้าตัว
ห้าคู่
อ่าครับผมมาเลยครับ
ก็มีแปดเก้า
แปดเก้า
หนึ่งสี่เอาชุดเต็มเนาะแล้วก็สี่สาม
ครับผม ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดสาม
อ๋อ
อันนี้เป็นชุดเต็มของแนวทางสูตรบน
เออ
เป็นแค่แนวทางนะคะ
ครับผม
บัดนี้ตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นเน้นมาให้แค่สองคู่นึงเด้
สองคู่
ก็คือแปดเก้าแล้วก็หนึ่งสี่
แปดเก้ากับหนึ่งสี่ตัวเด่น
ใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทาง
เออ
สูตรบนนะคะก็ได้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ครับผมย้ำอีกครั้งว่าเป็นของพ่อไสวเขาตะแบกเนาะ
พ่อเขาตะแบกนะคะ
เออ
พ่อไสวเขาตะแบกคือ เดี๋ยวหลังจากเลขออกเพิ่นน่าจะหายแล้ว ถ้าถ้าเลขเพิ่นเขาตรงๆกันน่าจะได้ไปทายพ่ออยู่
ได้ไปเออได้ไปต่องวดให้กับท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้ ให้คุณพ่อหายไข้ซะก่อน
เออเพราะว่าตอนนี้ก็คุณพ่อก็สุขภาพก็เริ่มดีขึ้นแล้วคุณพ่อว่าเมื่อเช้าเนี่ยเนาะแต่ว่าก็ยังไม่อันนี้เท่าไหร่
ค่ะเริ่มดีขึ้นแล้ว นิดนิดนิดนะนะบ่ได้ดีขึ้นค่ะ
อืม เออ
บัดนี้ย้ำสูตรล่างอีกเทื่อนึงเพื่อผู้ใดนั้นบ่ได้เบิ่งคลิปแรก
อืม ใช่
เพราะว่าลงคลิปไปคนก็ดูน้อยเนาะ
ครับผม
มันเป็นน้ำช่วงแบบว่าเลขออกใหม่ๆพร้อมคนก็เบิ่งหน่อย
อืม อืม
อันนี้เอาสูตรล่างนะคะเนาะ
ครับผม
เอาชุดเต็มก่อน
ครับชุดเต็ม
นะคะเพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว มีมีหกคู่คือเก่า ก็ชุดเต็มมันจะมีแปดสองห้าแปด
ครับ
เก้าสี่สองหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะคะ
อ๋อครับ
ก็เป็นสูตรคำนวณของพ่อเขาตะแบก
อันนี้ล่างเนาะ
ค่ะแนวทางสูตรล่างเพิ่น
ครับผม
ปานนี้ตัวเน้นเพิ่นมีสามหาง หรือว่าผู้ใดมักตัวรองก็ได้เพราะว่าแนวทางก็บ่ค่อยหลายปานใดเดะ
ถ้าไม่ชอบตัวเน้นก็เอาเป็นตัวรองก็ได้แล้วแต่ลัทธิของท่านผู้ชมเลย
ค่ะเพราะว่า อาจารย์อื่นหลายกว่านี้อีกเลขสามตัวต้องมาตัดเลนอีกแฮ่งหลาย
เออ ครับผม
สามตัวจักประมาณสี่ห้าคู่พุ่น
เออ
อันนี้สองตัวเขาตัดมาให้แล้ว
ครับผม
มันก็บ่หลายคู่นะ
อืมบางทีของเพื่อนก็ถูกแบบไม่ต้องกลับ
ค่ะ
นี่ก็ถูกตรงๆเนาะ
เหมือนอาจารย์บางท่านก็ให้มาเยอะ
อืม
ก็ต้องไปตัดเล่นในสามตัวนะคะ
ครับผม
อันนี้แกตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืมครับผมย้ำย้ำอีกทีนะครับมีตัวไหนบ้างครับครับ
เอาตัวเน้นเนาะย้ำตัวเน้นสูตรล่างมีแปดสอง
ครับ
ห้าแปดแล้วก็เก้าสี่อันนี้เป็นตัวเน้นสูตรล่าง
อืมครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เออ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับผม
เพื่อมันตรงกับเลขมักท่านผู้ชมสินะค่ะ
แล้ว เออครับผมเมื่อกี้ล่างเนาะ
มาเป็นแนวทางให้
เออแล้วเด่นเด่นมีตัวไหนบ้างล่าง
เด่นเด็กวิ่งสิบ่
เออ
วิ่งเด่นล่างแปดดูให้หน่อยสิแกส่งมาเด่นบนอะไร
บนวิ่งสี่ บนวิ่งสี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
บนเด่นสี่ ค่ะ
บนวิ่งสี่นะครับ
เด่นล่างแปด
วิ่งล่าง
เด่นบนสี่
อ่าครับผม อันนี้ก็สรุปให้เลยเนาะทั้งบนทั้งล่างรวมไปเลยกระดาษแผ่นเดียว
แม่นค่ะเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
อืม ครับแล้วก็ตัวนี้ก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้ใช่ไหมเจ๊น้อง
ใช่ค่ะ
อืม
หรือใครก็จดบ่ทันก็เดี๋ยวรอแคปถ่ายคลิป
เออเดี๋ยวให้
แคปหน้าจอนะคะ
เดี๋ยวจ่อให้ดูท้ายคลิปเนาะตัวเลข
ค่ะเป็นแค่แนวทางนะคะ
ครับผม
ก็ได้มาแล้วเนาะ
อืม
ผู้ใดสิเอาแต่ตัวเน้นก็ได้
ครับผม
หรือว่ามักตัวรองของเพิ่นก็ได้เนาะ
หรือว่าไม่ชอบตัวนี้เอาตัวรองก็ได้แล้วแต่นะครับผม
ใช่ตัวรองเพิ่นก็งามด้วยนี่ตรงกันกับความฝันเขาเลยให้ข้อยเล่าความฝันแหน่
ตัวไหนตัวไหนตรงตัวไหน
อันก่อนก่อนที่จะฝันเนาะ
เออ
ไปขอแม่ตะเคียนเม็ดเดียวเลยสามเจ็ด
สามเจ็ด
ขออยู่เด้ขอทีแรกว่าอันขออันสองตัวแหน่แข็งๆได้ปะ
เออ
บัดนี้ก็เลยสั่นๆก็พยายามให้มันลงมาทีละเลขนะนะทีละไม้
อ๋อสั่นไอ้ไม้เซียมซี
ใช่ ไม้เซียมซีมันมีหนึ่งหอดศูนย์นะนะเป็นไม้ตัวอันละตัวเลขอย่างนี้นะ
เออ ครับผม
เฮาก็สั่นๆบัดนี้มันก็ตกลงมาพร้อมกันเลยสองไม้
อืม
พร้อมกันน่ะพี่นิวสองไม้
ครับผม
สามเจ็ดครั้งเดียวเลย
สามเจ็ดหางเดียว
เออตรงกันกับสูตรบนเพิ่นเลยนี่เจ็ดสามโอ้มีโอกาสมาอยู่ตัวนี้เนาะ
เออ สามเจ็ดตรงกันก็คือตัวกลับของเพื่อน
ค่ะ แล้วทีนี้ข่อยก็เอาไปเสี่ยงเลยบัดนี้
เออ
เสี่ยงตัวเดียวนี่ล่ะสามเจ็ดเพราะว่าสังเกตเบิ่งมันบ่ไปต่างประเทศนะ
มันยังไม่ไปใช่ไหม
มันไม่ไปต่างประเทศมันมีโอกาสมาไทย
ครับผม
ก็เลยเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนก็นอนฝันฝันลักษณะนี้รู้สึกว่าคันปล่อยเลขเลขมันสิเข้าเด้
เออ
ข่อยก็ปล่อยไปเหมือนนั้นสามเจ็ดเนาะความฝัน
ครับครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ก่อนมื้อเลขมื้อคืนวันที่เท่าใดเนาะก่อนมื้อเลขออกมื้อนึงน่ะนะคืนนึง
เออ
ก็ฝันว่าแม่นี่สิถูกตำรวจจับ
ฉันเออ
แล้วเขามาจับเรื่องหยังหูบ่
เออ
จับย้อนว่าจุดเลขธูปเพิ่นว่า
เออ
เอาคือสิแปลกแท้เลยว่าข้อยก็เลยไปถามแม่ว่าอั่นเอ้าแม่จังได๋เลขธูปมันสิถูกจับเจ้าเจ้าเป็นคนจุดอีหลีติแล้วว่าข้อยก็เลยจับเลขธูปมาเบิ่งมันมีเลขสองตัวเดียว
เออ
จักแนวใด
เลขทูปมีเลขสองตัวเดียว
ค่ะ
ตัวไหนล่ะบัดทีนี้
แต่ว่าบัดนี้เนาะก็เลยไปถามเจ้าได้ไปจุดอีหลีบ่แม่บ่ได้จุดนะว่าผู้ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนจุด
เออ อืม
เพิ่นว่าข้อยก็เลยย่างไปบอกนำตำรวจนะว่ามันบ่ได้แน่ๆนี่มากล่าวหากันได้นี่ผู้ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนจุดข้อยเลยซี้บอกข้อยก็ด่าพร้อมนะ
อืม
สิมาจับเขาเฮ็ดจั่งใดเขาบ่ได้เป็นคนจุดเลขธูป
อืม
เขาบ่ได้เป็นคนเฮ็ดสิมาจับเขาจั่งใดผู้แม่หญิงคนนั้นเป็นคนจุดก็เลยว่า
ครับ
ก็ด่าตำรวจเมื่อคืนนี้เขาเขาก็เลยไปจับผู้นั้นแทนเขาเลยบ่ได้มาจับแม่เจ้าของ
เออ อ๋อ
ฝันลักษณะนี้นี่ฝันว่าเขาเขาจับบ่ได้นี่ฝันว่าข้อยสิถูกเลขเด้
เออต้น
ตามลัทธิ
จะถูกตัวไหนล่ะเจ๊น้อง
จักแล้วข่อยว่าข่อยเสี่ยงสามเจ็ดนี่แหล้ว
หรือมันจะถูกตัวสามเจ็ดนี่บ่
เออเอาสองใส่เนาะเห็นเลขธูปตัวหนึ่ง
เออเป็นตัวไหนทีนี้
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
เออเออบอบอเจ็ดสองกระดังเอาสองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
เจ็ดสองมันดังอย่างมันบ่นะมันอาจจะไม่หลักร้อยก็ได้
เออ อาจจะเป็นสองสามเจ็ดเนาะ
ใช่เพราะว่า มันเห็นเลขสองนะแม่เลขธูป บ่เห็นเลขเห็นแต่เลขสองตัวน้อยๆอยู่เทิงอยู่เทิงเลขธูปนะ
เลขธูปเห็นเลขสองตัวเดียว
แม่น ตรงกันกับเลขพ่อไสวเลยนี่เจ็ดสาม
เออ
สามเจ็ดเอาสองใส่นำ
ระวังกระดาษ เออระวังกระดาษยับ เออสายปลด สอง สามเจ็ดเออ
อืม
ไม่แน่มันเจ็ดสองดังมาอาจจะมาเจ็ดสามก็ได้นะ
อ่ะไม่แน่
อืม
คือบอกมากกว่าก็สิไปอันนั้นอยู่ดอกสองสามเจ็ด
เออ
เม็ดเดียวหนึ่งเนาะ
ก็คือถ้าเกิดว่าฝันโดนตำรวจจับแต่ว่าจับไม่ได้ก็อย่างนี้นะ
เคยฝันเทื่อหนึ่งนะปล่อยเลขเก้าเจ็ดเนาะ
อืม
เก้าเจ็ดเที่ยวนั้น ปล่อยเลขไปแล้วล่ะ
อืมมาตรงๆเลยเนาะ
แต่ว่ามันเป็นเลขสามตัวปล่อยไปหาหกเจ็ด
เออ
หาเก้าเจ็ดจังซี่นะ
เออ
ฝันว่า ทหาร เวียดนามเวียดหยังนี่ล่ะประเทศข้างๆกันนี่ล่ะเพื่อนบ้าน
อืม
เพิ่นสิมาจับบัดนี้ เพิ่นสิมาจับบัดนี้ ฝั่งนี้มันเป็นของประเทศไทยฝั่งนี้มันเป็นของประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ข้อยก็เลยก้าวขาเข้าประเทศไทยเขาก็เลยจับข้อยบ่ได้
เออ
เลขเลขที่ข้อยปล่อยไปนั่นเข้าตรงๆเลย
เข้าตรงๆเลย
เก้าเจ็ดนั่นเด้
เออ
ข้อยว่า มีโอกาสมานะสามเจ็ด
สามเจ็ดหรือไม่ก็เจ็ดสองนี่แหละ
แล้วก็เห็นเลขธูปด้วยเลขสอง
หรือไม่อาจจะเป็นสองสาม
ข้อยว่าซั่นน่ะ
เออ
เอาไปใส่หลักร้อยซะเพราะว่าเจ็ดสองมันดังอย่างมันบ่มาอยู่
ถ้างั้นเป็น
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ดเออเอา
ฝากความฝันไว้นำเม็ดเดียวนึง
สองสามเจ็ดเม็ดเดียวอะไรเขียนอะไรอีก
ค่ะเทื่อถือมากอะสิว่าอัน
เออเดี๋ยวจะว่าเอดมินรวยคนเดียวอีก
บ่แม่นก็สิว่าเฮาอันแม่นหลังกล้องนั่นนะก็สิเว้าให้ท่านผู้ชมฟังนำ
เออเดี๋ยวจะว่าเอดมินรวยคนเดียวไม่แบ่งปันอีก
จ้าบอกท่านผู้ชมฟังนำว่าอันโอ้ฝันได้เลขตัวนี้เพื่อมันมาสามตัวเนาะ
เม็ดเดียวแคนๆเลย
ค่ะ ก็
ไปเดี๋ยวพาไปดูเออไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขไปขอบคุณครับ
มีเท่านี้เนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อไสวเขาตะแบกโค้งสุดท้ายให้แนวทางสูตรบนมาแล้วนะคะตัวเน้นแปดเก้าหนึ่งสี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นความฝันของแอดมินนะคะฝันดีนะคะ ก็สองสามเจ็ดเม็ดเดียวนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ